ตอนที่อาจารย์ทั้งเป็นหมอดูแล้วก็ทั้งมูที่บอกว่าไปสุดนะครับ เล่าเป็นคติธรรมให้หน่อยได้ไหมว่าสุดยังไงให้คนรู้เลยอ่ะ
สุดยังไง
เออสุดแบบที่สุดของอาจารย์อ่ะไอ้พวกที่แบบมานั่งดูอาจารย์จะได้แบบ ไม่ต้องเถียงกันเลยอ่ะเพราะว่าฉันไปสุดมาแล้วอาจารย์พอจะเล่าให้ฟังได้ไหม
คือคำว่าสุดเนี่ยคืออาจารย์ทำทุกอย่างคือคนในโลกปัจจุบันเนี่ยทำอะไรอาจารย์ทำหมด อาบน้ำเพ็ญในทะเลอาจารย์ขับรถไปบางแสนในวันวันเพ็ญน่ะนะวันวันลอยกระทง ก็ไปก็ไปทำพิธีทำแบบไม่นอนอ่ะเช้าตั้งแต่เย็นวันเนี้ยจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นทำพิธีแล้วก็ลงไปอาบน้ำในทะเลกันน้ำเพ็ญ คนทั่วไปอาบน้ำคลองเอาโอ่งมาตั้งอาจารย์ลงทะเล อย่างเงี้ยมันสุดกว่าไงคนอื่นอาบน้ำมนต์ก็แค่น้ำธรรมดาอาจารย์ใช้น้ำนมในการอาบน้ำมนต์ อย่างเงี้ยมันเหนือกว่าทุกอย่างอย่างเงี้ยคนอื่นใช้ธูปก้านธูปธรรมดาอาจารย์ใช้ธูปอันใหญ่แบบมหาศาลมาแบบยาวแทงฟ้าอย่างเงี้ยคือจุดประสงค์คือต้องการให้เทพเทวาเนี่ยเห็น จุดเด่นไงสร้างความพิเศษอะเพื่อให้เทพเทวาเนี่ยเห็นเพราะนั้นการทำพิธีบวงสรวงตั้งโต๊ะที่บ้านเนี่ยอาจารย์สมัยเป็นจะเป็นหมอดูเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งอาจารย์ตั้งโต๊ะบวงสรวงบูชาอย่างเดียวเนี่ยเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งคนทั่วไปเนี่ยเต็มที่ก็อาทิตย์ละ สองพัน อ่าหรืออาทิตย์ละห้าร้อย หกร้อยค่าหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยแต่อาจารย์เนี่ยไหว้เนี่ยมันไหว้ธรรมดาไม่ได้มันต้องผลไม้มันต้องเรียงเป็นพานห้าอย่างเพราะมันต้องเอาสวยเพราะมีลูกศิษย์มาหาเนาะ บายสีต้องมีหมากพลูต้องร้อยแปดร้อยเก้าคำ ซึ่งเราทำเรื่องพวกนี้มาหมดแต่เราก็ไม่เห็นประโยชน์มันมีแต่เสียตังค์ออกไปไอ้ตังค์ที่ได้มาคือถ้าเราดูดวงมันได้ตังค์อยู่แล้วไงถ้าเราขายของมันได้ตังค์อยู่แล้วไงเออมันไม่จำเป็นต้องไหว้มันก็ได้แต่ด้วยความเชื่อว่า เฮ้ยเราเป็นอาจารย์ดูดวงเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนหลังเราอยู่เราต้องไหว้เขาเพราะถ้าไม่ไหว้เดี๋ยวเขาไม่เรียกคนให้เราแต่ความเป็นจริงไม่ไหว้ก็เรียกได้
ตอนนั้นอ่ะแบบทำขนาดนั้นฮึกเหิมไหมแบบเทพอยู่กับกูอะไรแบบเนี้ย
โอ้สุด ยิ่งช่วงที่แบบว่ารู้สึกว่ามีเทพเทวามาสถิตอยู่กับเราอย่างเงี้ยทำอะไรก็ขนลุกไปหมดอย่างเงี้ยเราจะรู้แล้วมันจะมีอาการขนลุกไม่ใช่ขนลุกแบบปวดท้องแต่เป็นขนลุกที่แขนอย่างเงี้ยมันจะลุกอยู่ข้างเดียวก็คือข้างซ้ายอย่างเงี้ยมันจะลุกแค่ช่วงนี้เราก็รู้แล้วอ่ะปู่มาในสมัยนั้นเราเป็นแบบเราเชื่อเรื่องปู่เรื่องฤาษีเรื่องร่างทรง เราก็เชื่อว่าท่านอยู่กับเรามาบอกเรามาฝันเรามาคอยกระซิบบอกเราอย่างเงี้ย อ่ะมันก็ แวบขึ้นมาเวลาไปทำพิธีไหนที่ไหนแรงเนี่ยมันก็จะขึ้นที่แขนเลยเราก็รู้แล้วว่าโอเคมั่นใจแต่ถ้าที่ไหนขนไม่ลุกเนี่ยเอาละไม่มั่นใจแล้วว่าบวงสรวงครั้งเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
ก็แสดงว่ามีจริงสิ
ก็มีจริงไง